พาหุง สหัสสะมพินิมมิตะสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตะ โครสะเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมพิยุชชิตะสัพพรัตติง โครัมปนาละวักกมัคขมทัตทยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิริงคัชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวัคคิจจักกมัสนีวะสุดารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ อุกขิตตะขัคคะมติหัตถสุดารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีพิสังคตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานะ กัตถมุทรังอิวะขัพพินียา จินจายะ ทุตถวจนังชนกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคัชวรัง อติมัตตภูตัง ทาวัคคิจจักกมัสนีวะสุดารุนันตัง เมตตัมพุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ อุขิตตะทักขมติหัตถสุดารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตัง อิทธีพิสังคตะมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทะภุชคัง วิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระภุชเคนะทมาปยันโต อิทธูปะเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะดิฏฐิภุชเคนะสุดัตถหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคละอัฏฐคาถาโย วาจะโน ทินะทิเนสารเตมะตันที หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัตถวานิ โมกขังสุขัง อธิคเมยะนโรสปัญโย